และปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ
ครับ
ปีชงนั้นได้แก่ปีกุล
ครับ
เฮงเนี่ยบอกได้เลยว่า ปีขานกรรมเก่าตามราวี กรรมเก่าลงมาสนอง
โอ้
อีกปีหนึ่งพี่โอมปีนี้น่าห่วง
ครับ
ปีผมเรียกว่าปีวอก ปีนี้ปีพัว
ปีพัว คือวอก
พัวหมายถึงแทบสุด
โอ้โฮ
งูเล็กปีนี้
อืม
ระวังฟืนไฟ การมีอะไรก็แล้วแต่ไปที่อโคจร
ครับ
อุบัติเหตุกลุ่ม ปีชวดนี้พูดถึงปีชวด เจ็บไข้ได้ป่วยหายไป กำลังใจกลับมา
อืม
หนูตกถังข้าวสาร
เป็นยังไงฮะ
ปีเถาะนี่บอกปีแห่งความรักปีเถาะ ระวังลักซ้อนซ่อนเงื่อน ปีละกา เดอะเบสของ สิบสอง นักษัตริย์ ปีละกาไก่จะเป็นหงส์ ปีจอ
ครับ
ทำมาหากินกันด้วยนะครับ ไม่ใช่รอหวยอย่างเดียว <laughs> ปีจอเนี่ยอยู่ดีๆคนก็เอาเลขมาให้
เหลือเชื่อวันนี้คุณอมมีนัดพิเศษกับอาจารย์โอเล่ ญาณสัมผัส วันนี้เราจะพาทุกคนไปฟังคำทำนายในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของปีนักษัตรทั้ง สิบสอง ราศี เพื่อเป็นแนวทางให้ทุกๆคนได้เตรียมตัวเตรียมใจในสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในปีนี้ ติดตามได้เหลือเชื่อ